ได้ใจนายแน่มาก นายณภัทรทำหน้าที่แฟนแพทณปภาจัดเต็มไปรับลูกที่โรงเรียนให้ หลังจากคุณแม่สุดฮอตสาวแพทณปภาตันตระกูล ชัดเจนกับความรู้สึกและออกมาเปิดเผยสถานะล่าสุดกับตำรวจหนุ่มนายณภัทรผ่านรายการเผ็ดมันบันเทิง และย้ำชัดๆให้รู้กันทั่วหน้าว่า ตอนนี้คุยอยู่แค่คนเดียว ก็คือตำรวจคนนี้ไง ก็เปิดแล้วเคลียร์คนอื่นมาเพื่อมาคนนี้ เขามาง้อแล้วก็ดีกันแล้ว ตอนนี้มีตำรวจคนเดียวเลยและล่าสุดเพื่อตอกย้ำความชัดเจนเข้าไปอีก หนุ่มตำรวจนายณภัทรก็ขอเดินหน้าทำหน้าที่บทบาทของแฟนที่ดี ด้วยการอาสาขับรถไปรับน้องเรซซิ่ง ลูกชายของสาวแพทให้ด้วยตัวเอง พร้อมแชร์คลิปเจ้าตัวเล็กสุดลันลาบนรถ และแท็กข้อความถึงคุณแม่โดยเรียกเรซซิ่งว่าลูกซะด้วยค่ะ โดยข้อความบอกว่าคุณครูบอกลูกตัวร้อนๆไม่น่าจะร้อนนะ ฮ่าฮ่าฮ่า อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ บ๊ายบาย